บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงอิสลามนะครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับเอาวันนี้มาคุยกันเรื่องของความปลอดภัยในรถนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กๆ baby baby นะฮะ เป็นเรื่องราวของ <coughs> คาร์ซีทนะฮะหรือหรือที่นั่งเด็กนะครับ เป็นประกาศนะครับ ว่าด้วยนะครับการกำหนดที่นั่งนิรภัยนะครับหรือหรือที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กนะครับแล้วก็วิธีป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตามประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มีผลใช้บังคับใช้บังคับแล้วนะ สิบเจ็ด สิงหาสองห้าหกหกนะครับโดยกำหนดให้เด็กอายุไม่เกินหกปีต้องในกรณีที่จะโดยสารรถนะครับรถรถรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับจะต้องมีที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือคาร์ซีท ส่วนข้อยกเว้นที่ไม่ต้องมีก็คือหนึ่ง <coughs> รถรับจ้างนะครับอย่างเช่น รถรับจ้างอะนะรถแท็กซี่แท็กซี่อะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมีและรถสาธารณะ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีคาร์ซีทสำหรับเด็กนะครับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเนี่ยมีสองแบบก็คือหันไปทางหน้ารถหลายคนก็คงเคยเห็นนะนะ หันไปทางหน้ารถแล้วก็หัน หันหันกลับเข้าหาเบาะนะครับโดยจะต้องมีระบบยึดเหนี่ยวตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอกนะ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับต้องมีมาตรฐานมอกนะครับ ยกเว้นนะครับมาดูข้อยกเว้นนะครับยกเว้นสำหรับประชาชนที่ไม่มีคาร์ซีทนะครับแต่มีเด็กอายุต่ำกว่าหกปีนั่งในรถด้วยนะครับจะต้องปฏิบัติทั้งสามข้อ จึงจะถือว่าปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายและได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีคาร์ซีทแล้วก็ถือว่าไม่มีความผิดนะครับต้องครบสามข้อนะครับในกรณีไม่มีคาร์ซีทคือหนึ่งขับรถด้วย ด้วยความเร็วช้า อาจจะสักเท่าไหร่หกสิบ แปดสิบ แปดสิบนี่เร็วไหม ก็ หกสิบแล้วกันนะครับ ขับรถด้วยความเร็วช้านะครับ <coughs> โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและต้องขับชิดซ้ายข้อที่สอง และนะและสองให้เด็กนั่งในที่โดยสารตอนหลังหากเป็นรถกระบะหรือกึ่งกระบะให้นั่งโดยสารตอนหน้าได้แต่ห้ามนั่งท้ายกระบะ ในกรณีกระบะนะพวก พวกพวกแคปอะนะครับพวกแคปอะที่มีแคปอะแคปเขาจะไม่มีแคปแคบอะนะแบบที่ไม่ใช่สี่ประตูอะ เขาจะไม่มีไอ้พวกที่รัดใช่ไหมล่ะให้นั่งได้นะครับแต่ว่าห้ามนั่งท้ายกระบะแต่อย่างที่บอกย้อนกลับไปข้อหนึ่งต้องขับรถช้าชิดซ้ายอ่าไม่ฉวัดเฉวียนและข้อที่สาม จัดให้มีผู้ดูแลเด็กในขณะโดยสารหรือให้เด็กรัดเข็มขัดรัดหน้าตักอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าถ้าไม่มีคนดูแลก็ต้องรัดเข็มขัดเพราะเดี๋ยวนี้พวกรถสี่ประตูเขาก็มีนะรถสี่ประตูที่เป็นกระบะนะเขาก็รัดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พาดหน้าอกนะก็รัดตรงเอวนะครับหรือถ้าไม่มีเข็มขัดไอ้ตรงเอวตรงนี้นะครับถ้าจะนั่งแคปอย่างที่บอกก็ต้องมีคนนั่งประกบเด็กไปด้วยนะครับเด็กน้อยอ่ะก็ต้องอาจจะมีบงมีเบาะอะไรนะก็ให้เด็กนอนไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ครบสามข้อนะครับ หากละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของประกาศของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคือประกาศพวกนี้บางทีคนก็จะแบบอุ้ยอะไรวะต้องไปเสียตังค์ซื้อคาซีทอีก ตั้งหลายบาทตั้งเป็นน่าจะเป็นพันนะของผมก็มีนะตอนลูกผมเล็กๆก็รู้สึกจะซื้อมา สองพัน เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะแต่เอาเถอะนะแหมลูกเรา ลูกลูกเราลูกใครล่ะ เขาคือกฎหมายเนี่ยเขาออกมาเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยเขาคำนึงว่าเออนะถ้าคนมันตายไปเนี่ยทรัพยากรมันจะหายไปนะครับเพราะนั้นลูกเราด้วยก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับหรือถ้าจะไม่ลงทุนก็ต้องทำแบบสามข้อที่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับทำให้ครบสามข้อนะครับ อย่างบางคนก็เนี่ยเหมือนที่บอกอ่ะ ขอให้เป็นกฎหมายเถอะกูด่าไว้ก่อนอะอะไรว่าต้องมารังแกคนจนนะครับต้องเป็นกฎหมายคาซีทรังแกคนจนกฎหมายหน้าห้ามนั่งหลังกระบะ ห้ามนั่งหลังกระบะมันจะมีนะตอนนั้นอะเวลากลับต่างจังหวัดเขาห้ามนั่งห้ามนั่งหลังกระบะก็เอาเรื่องชนชั้นมาพูดกันดิโอ้ยกฎหมายรังแกคนจนคนจนมีแต่รถกระบะคือสมมุติถ้ามันเกิดอุบัติเหตุสมมุติถ้ามันไม่เกิดก็ดีไปอัลฮัมดุลิลละแต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนึกสภาพดิลูกเรานู่นพุ่งทะลุหน้าต่างไปทะลุกระจกไป หรือไอ้คนที่อยู่กระบะสังเกตไหมถ้ามีอุบัติเหตุคนที่อยู่ในกระบะที่นั่งท้ายกระบะ ขอโทษนะครับ ตายเกือบทั้งนั้น นะครับเพราะนั้นก็จริงๆกฎหมายเนี่ยเขาออกมาเขาไม่ได้เอามาแบ่งชนชั้นวรรณะคนรวยได้เปรียบคนจนเสียเปรียบไม่ใช่เขาเอามาเพื่อทำให้ป้องกันชีวิตทรัพย์สินของคนในชาตินะครับก็ฝากไว้นะครับเรื่องราวของกฎหมายคาซีทนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์